สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมกับพี่โดนะครับ ได้มี นัดมาทำตามสัญญากันนะครับ ผมตามเกมที่เราได้เล่นไว้และจับฉลากไว้ แต่ตอนนี้เรารอพี่โดอยู่ครับ เพราะว่านัดไว้5 โมงแล้วตอนนี้ ผมมาสายแล้ว5:10แต่พี่โดยังไม่มานั่นแหละครับทุกคนเดี๋ยวเรารอกันไปก่อนเพราะว่าน่าจะกำลังรีบมาอยู่ครับ ทุกคนครับ ไอตัวดีมาแล้วครับ
เฮ้ยเอารถทำไมวะเนี่ยใครวะเฮ้ยคุณเป็นใครเนี่ยคุณมาเคาะรถผมทำไมเนี่ย
เฮ้ย เรานัดกันกี่โมงครับ
นัดกัน5:30ครับ
5 โมงไม่ใช่เหรอ
เอานาฬิกาพี่มันตาย เฮ้ยอย่าเผาก็อย่างนี้ดิหัวคลิปต้องเปิดอะไรดีๆหน่อย
เอาเปิดไปแล้วเราผมก็เผาตัวเองไปแล้วผมก็มาสายเหมือนกัน
เอาดีโอเค
ผมเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลย
ก็ว่าอยู่ แล้วเราสินเสมอกันไงทุกคน
เรารู้ไงว่าจะมาสายกันทั้งคู่
เรารู้กันอยู่แล้ว เรารู้กันอยู่แล้ว
รู้เหลี่ยมกันอยู่เรามาถึงร้านแล้วร้านนี้ เป็นคริสต์มาสด้วย นะครับเปิดคลิปอย่างเป็นทางการ5 4 3 2 1สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคนก็
ผมโค้ชคเชนครับ
ผมโดนัทสุภวินนะครับ
วันนี้เราทำอะไรครับ
วันนี้เรามาทำคอนเทนต์ปีใหม่กันนะทุกคนอาจจะได้เห็นในที่เราเล่นเรือบุ๊กกันตอนนั้น
อ่าฮะ
นี้เราก็มาถึงที่ คาเฟ่เรียบร้อยแล้ว ก็อาจจะเข้าไป สั่งน้ำสั่งอาหารอะไรกินกันเล็กน้อยก่อนแล้วก็อาจจะมาให้ทุกคนดูรูปภาพที่เราได้กัน
เดี๋ยวเจอกันข้างในครับทุกคน
บ๊ายบาย
นี่นะครับทุกคนคาเฟ่ ใกล้ฉัน
ใจฉัน
ใกล้ฉันคาเฟ่ของจริง ตอนไปหามาเป็นไงฮะ
คือตอนไปหาก็คือให้น้องช่วยหา น้องก็แบบส่งร้านมาเฮ้ยร้านสวยเพราะว่ามีแบบคริสต์มาสนี่
มีคริสต์มาสมีแบบ
แบบคริสต์มาส
ตู้โชว์ไวน์นู่นนี่นั่นคริสต์มาสสวยงาม
แบบ คือมูดมันได้
มูดได้
แล้วพอน้องส่งรูปมาแล้วแบบเราก็ถามว่าเอ้ยที่ไหนเหรอ น้องก็พิมพ์มาคาเฟ่ใกล้ฉัน ก็รู้แล้วใกล้ใกล้ใกล้มึงรู้แล้วแต่คือแล้วมันใกล้กูหรือเปล่าล่ะกูไม่รู้แบบคาเฟ่ใกล้ฉันก็แบบ โอเคก็ถ้าใกล้น้องก็คงไม่ไกลจากเรามากก็คิดอย่างนี้แล้วพอ search ดูอ้าวชื่อร้านนี่วะ
<laughs> ที่ร้านเก๋มาก
ชื่อร้านเก๋อยู่นะ
ครับเหมือนเขาจะเพิ่งเปิดนะครับผม
ใช่
ใช่กินมาก
คือวันนี้ เรามาลองเป็น
พิซซ่า
อันนี้เป็น
เบคอนดูโอ
ดูโอ ใช่เป็นซอสทัฟเฟิลกับซอส
ศรีราชาใช่
ทุกคนดูแบบ คือสองมือ ใหญ่กว่าสองมือ
จริงครับใหญ่กว่าสองมือ
สามมือด้วยอ่ะ
เรากินยังไงกันหมดครับเนี่ยหมดอยู่แล้ว
หมดอยู่แล้ว
เฮ้ย นั่นแหละครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน
ใช่ ใช่ครับผมต้องกินยังไงอ่ะกินอย่างนี้ เมื่อนั่งกินปกติแหละ เราจะต้องขยับตัวออกมาใกล้ๆหน่อย นี่ทุกคนอยากจะบอกว่า เขามีโพลารอยด์ให้เราด้วย น่ารักมาก
อร่อยว่ะ ฟิน
งั้น โฟร์โดนัท ขอตัว ไหนๆจะกินยังไงกินยังไงนะ
คือการกินพิซซ่าที่ถูกต้องนะครับ
ต้องทำยังไง
มันต้องพับแหละแต่คือแบบ อร่อย
สุดยอดมากงั้น ไป มาหมับกูดบอย
เฮ้ยอร่อยว่ะอร่อยจริง
คนหนึ่งใช้มือกินอีกคนใช้ช้อนส้อมกิน
อร่อยนะอร่อยนะ มันเป็นทรัฟเฟิลแบบ
จริงทุกคนไม่ได้อวยนะ
อร่อยจริง
เฮ้ย อยากให้ทุกคนได้ดูอ่ะ ที่ร้านเขาจะมีแบบ เหมือนเป็นแจกันดอกไม้ใช่ไหม
แต่เป็น prop
ใช่มันก็จะมีแมงมุมตัวหนึ่งเกาะ ก็มองอีกทีมันเหมือนมาก
สองตัว
เดี๋ยว นี่ทุกคนเดี๋ยวพาไปดู ไหนไปดูใกล้ๆดูใกล้ๆเป็นไง เหมือน มาก
คือตอนแรกมองแบบ ไม่ได้ตั้งใจมอง
แต่ดู
แล้วหันไปทีรู้สึกตกใจ
คือแบบกิมมิคใหม่ของร้านเหรอคือเลี้ยงแมงมุม
เออเฟี้ยว
ก็เฟี้ยวเกิน
กว่าพี่จะกินหมดอ่ะ แต่ช้อนส้อมมันลำบากนะเรามันวิถีชาวเรา วิถีไวกิ้ง คุณชายโดนัท
ใช้ช้อนส้อมแบบเราค่อยๆกินไงเพราะว่าพี่ขี้เกียจเป็นคนขี้เกียจใช้ฟันหน้างับอันนี้เราใช้ฟันกราม เดี๋ยวเคี้ยวให้ทำไม
เดี๋ยวพอ
ทุกคนตอนนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์แล้วครับคือการถ่ายรูป รอดูนะครับ หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง มันก็ไม่แย่ มันก็ไม่แย่แต่ถ้า ทำไมไม่ได้ดูคนสูงนะแต่เฮ้ยเตะหมดแล้ว หนึ่ง สอง ทุกคนครับก็ กล้องนี้ดีกว่าสว่างกว่า อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ถ่ายมา
ตัวไหวไหม ทำได้เชื่อมั่น
เชื่อมั่นใคร
ในตัวผม
เลย
หันไปทางซ้าย ผมไม่ตุ้ม ไม่ตุ้มไม่ตุ้มเราถ่ายเลย
รูปสด หนึ่ง สองสาม
มุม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 
ไป หนึ่งสอง เอาเปิดไม่เปิดแฟลช ไม่เปิด หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ยิ้มให้ใครเนี่ยยิ้มให้ใครเนี่ย โอเคหนึ่งสองสาม
เอาละครับทุกคนก็จบไปแล้วครับสำหรับภารกิจในวันนี้ของพวกเรา
นี่มีคุณลุงซานต้ากระดิ่งได้
มีจิ้งจกร้องด้วย
ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็ ปิดคลิปกันหน้าร้านเลย
ใช่ครับ
วันนี้ก็สนุกมากๆหวังว่าจะ
ใช่ครับร้านดีมากแล้วก็ของอร่อยมากทุกคน
ใช่ครับผมก็หวังว่าเราจะได้ไป เอ้ยนี่มีของขวัญที่จะแจก
ใช่ครับ
ของขวัญ1ชิ้น
จากพวกเรา
จากพวกเรา
ไปเรื่อยแล้วไม่ใช่ ครับผมทุกคนไว้เดี๋ยวเราจะมาบอกว่ามันคืออะไร
เนี่ยของขวัญอันนี้
แต่เราไม่บอกเราอุบไว้ก่อนเป็นความลับ
เดี๋ยวอยู่ในคอมเมนต์เดี๋ยวจะเราไปคอมเมนต์บอกว่าของขวัญที่เราจะแจก1ชิ้นมีแค่1ชิ้นเท่านั้นนะ
ใช่
ที่เราจะแจกคืออะไรเราจะบอกกติกาในนั้นนะครับผมก็ยังไงรอติดตามกันนะครับ
ใช่ครับเจอกันครับ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปกันบ๊ายบาย